สวัสดีครับผม มาพอกันนี่เลยพี่น้องในช่อง YouTube บ่าวหิงคนมักเลาะครับผม มาพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศการทำงานครับผม มาเฮ็ดหัวหรือเฮ็ดประตูครับนี่ ประตูแล้วแล้วครับผม เหลือแต่ ติดไม้ฟ้า ข้างกำแพงครับผมมัน นี่นะครับงานออกมาเป็นลักษณะนี้ครับผม หลังจากเขา ใส่เฟส ยิงปลูกแล้วก็มาเสื่อมเหล็กครับผม เสื่อมเหล็ก นี่ครับเสื่อมเหล็กแล้วก็จังสิตัดไม้ ฝาระแนงใส่ครับผม เป็นแนวตั้งคือคล้ายๆกับประตูนี่ครับผมเป็นแนวตั้งแบบนี้แหละครับ ครับสร้างจอยครับผม สร้างจอยมาทำกันสองคนพี่น้องก็เขียนแขนเลยมื้อนี้ ผู้ที่สามกำลังมาครับสร้างกอบนี่ครับสร้างกอบกำลังมาครับ สร้างกอบกำลังมาครับ หมดแล้วง่ายดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ครับการทำงานครับผม หน้างานนะพี่น้องเลยนี่ ทีแรกวานมาสองคนพี่น้องเลยบัดตอนบ่ายมาสร้างกอบมาพอดีพี่น้องเลย นี่กินข้าวเที่ยงแล้วลงทำงานต่อครับบ่ได้พักเลยครับมื้อนี้ ยานงานบ่แล้ว
เอามันเป็นเสียง
แขนแขนเลยพี่น้องมื้อนี้ สองสามคนหนึ่งมื้อนี้ อันนี้ข้างในนะครับนี่ครับ มาถ่ายข้างในให้พี่น้องเบิ่งครับ ออกมาเป็นลักษณะ ลักษณะนี้แหละครับผม ทาสีเรียบร้อยแล้วครับมีแต่จะยิงไม้ฟ้าครับ นี่ครับ ลืมแว่นตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เสื่อมเหล็กเจ็บตาแล้วล่ะคือ วานพายุเขา เห็นมันคือมื้อเช้านี่แว่นตาก็บ่มา หมวกก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย เอาแบบแข็งๆเลยมื้อนี้ลูกทงลูกทงเลยคนว่า ตั้งตากแดด ว่ามันลมหนาวมื้อเช้าบ่แม่น ออกแล้วล่ะครับพายุ นี่นะครับ เฮ็ดประตูให้ลูกค้าครับผมบ้านสร้างแล้วเราพี่น้องแล้วเรา ส่งบ้านเรียบร้อยครับนี่ครับบ้าน บ้านก็ ส่งลูกค้าแล้วครับยังแต่ประตูเฮ็ดบ่แล้วยังติดค้างอยู่ประตู แต่มาเก็บงานให้เพิ่นครับ มื้อนี้น่าจะแล้วครับผม พุ่นละค่ำๆพุ่นละครับ บ่ทันได้ไล่เด้อตัวนั้นบ่ทันได้ไล่เด้อนั่น เหล็กบ่ทันได้ไล่ตัวนั้นเออไล่ๆนะไล่ๆข้างในนั่นเพราะว่าเตรียมไว้เมื่อกี้นี่ แม่น นี่นะครับ งานกงโครงสร้าง เฮ็ดหัวเฮ็ดกำแพงว่าซั่น แยกกันไปพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้สามคนน่ะรอบบ่ายจังได้สามมื้อเช้าสองคนครับ พุ่นอีกสุดหนึ่งไปพุ่นละบ้านโพศิลาพุ่นครับ อยู่ บ้านพ่อใหญ่ประกอบประกอบด้วยเนาะชื่อเพิ่นเนาะ
ประกอบใส่ฟาร์ม
ประกอบไส้ฟาร์มครับ อยู่บ้าน พ่อประกอบไส้ฟาร์มอยู่ว่าซั่นอีกสุดหนึ่งครับ
โอ้วัดเสื่อมของคนหลายก่อนดิ
อ๋อนี่นะครับการเฮ็ดงานครับผมส่งบ่ายโมงครับบัดนี้อ๋อเฒ่าแก่มาพอดีครับสวัสดีครับผมเฒ่าแก่
สวัสดีครับผมครับ
อ่านี่ครับเฒ่าแก่นะครับเด้อนี่ เฒ่าแก่ของบริษัทครับผม
<laughs> โอ้อากาศดีอากาศดีอากาศดี
มาตรวจงานพอดีครับบ่ายโมงพอดีเพิ่นมาเมื่อกี้นี่ เฒ่าแก่มาตรวจงานลูกน้องว่าซั่น หัวหน้าเอสเด้อครับเนี่ยผมเอิ้นเจ้าหัวหน้าเอสครับว่าซั่นง่ายดี อ่า มาตรวจงานลูกน้องว่าซั่น ว่าเป็นจังไดการเฮ็ดงานเพิ่นวะ ปล่อยให้ลูกน้องลุยงานแต่เช้าเฒ่าแก่เฮาก็มาครับนี่
หาเส้นซ้ำดีด้วย
นี่แหละครับ
ห้องรถ
หน้างานพี่น้องเอ้ย สัวสิแล้วแต่ละหม่องแต่ละบอนครับ
กล้าไปหาหน่อไม้ให้ลงคลิป
นี่ครับ บ้านครับส่งแล้วครับบ้านครับส่งแล้ว
ตักเล็ก
ยังก่อน เราปินน่ะนะหาหน่อไม้
นี่นะครับ บ้าน ส่งมอบได้สองมือแล้วครับบ้านแต่ว่ายังประตูกับกำแพงบ้านครับเฮ็ดว่าท่านแล้วเลยมาเก็บงานให้เพิ่นครับ เก็บงานให้ลูกค้ามันแล้วครับผม แล้วก็คือจบครับผมบ้านหลังนี้ สวยงามพี่น้องเอ้ยบ้านหลังนี้บ่ย่อยบ่ใหญ่ผู้ดีครับ ทีมงานกำลัง ทำงานกันอยู่ครับผู้ดี
ตัดตัวนี้
เฒ่าแก่เพิ่นมาผู้ดี
แล้วห้องขีดไปเลย
มาเบิ่งงานลูกน้องว่าเป็นจังได
ไปเลย
มาสั่งงานลูกน้องแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็กลับแล้วครับ
เดือนเลย สามสิบปี
หลังจากเสียมโค้งเหล็กแล้วพี่น้องแล้วยิ่งไฟฟ้าแล้วล่ะครับผม ออกมาจะเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง ยิ่งไฟฟ้าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาเปลี่ยน สีประตูให้ลูกค้าครับผม แต่ก็ได้เป็นสีดำครับเพิ่นเปลี่ยนเป็นสีสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนาะนี่เนาะ สีออกสีน้ำเงินนี่เนาะนี่เนาะ นี่ครับสร้างกอบกำลังทาสีอยู่ครับวันนี้เหลือแต่ ผาผนังปูนเนี่ยครับ ก็สีมาทาสีขาวครับกับเสาครับ กับเสาหัวนี่แหละครับ ลักษณะบ้านครับ รูปแบบบ้านครับ เดี๋ยวเราพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เก็บสีประตูก็แล้วละบัดนี้ สามคนพี่น้อง เฮ็ดข้าวเดียวมื้อนี้ หอนหาโมงแรงพอดีแล้วว่า นี่ครับสร้างจอยเก็บอุปกรณ์แล้ว นี่แหละครับ เฮ็ดขึ้นแล้วก็สวยงามพี่น้องเอ้ย สนใจนะครับเด้อใครอยากสร้างบ้านครับติดต่อได้ครับ บริษัทนรันกิจกรุ๊ป จังหวัดอำนาจเจริญครับผม โปรโมทให้บริษัทนะครับจักหน่อย ห้าเพิ่นให้ค่าน้ำกาแฟกาแฟจักหน่อยนะครับ เออหาได้บังใหญ่เพิ่นวะ คือว่าจังสันเนาะว่าติ อืม เอาครับซ้ำนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ